สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้จะขอนำเสนอความหฤโหด นักมวยไทยปะทะนักชกกัมพูชา จับตาดูให้ดี นักชกจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ประวิทย์ อ.พิริยะภิญโญและนักชกจากอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง รถถังจิตเมืองนนท์และก่อนอื่นต้องขอบอกว่าท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้วันเถาะ เอาสำหรับนักชกไทยเนาะครับอยู่ในมุมน้ำเงินวันเถาะนั่นน่วมสีน้ำเงินกางเกงสีน้ำเงินหันตัว ประวิทย์ อ.พิริยะภิญโญนักชกจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก สำหรับกัมพูเจียเรือนวันหนักนะครับเนาะกางเกงสีแดงน่วมสีแดงวันเถาะเอานั่นเห็นว่าปีขวานตัวสำหรับประวิทย์ อ.พิริยะภิญโญเอาหรืออาจารย์ประวิทย์นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นจอมปราบมวยคาดเชือกพม่าดิ เอาก็อยู่แม่สอดแม่เนาะโอ้ยอยู่ข้างพม่าไหม กับปราบมวยพม่าทนแล้ว เอาหลมลงไปว่างหันคนขี้ทั้งแบบรถเอาเตะขานะโอ้โหเลื่อนวันนัก เตะขาเป็นระยะเอานี้ เอาประวิตรเป็นไฟขยับเข้าหาเอาเตะขาขึ้นนั่นแหละ พวกนั้นเอานั่นโอ้นั่นโอ้โห จ้วงเทิงมัดเทิงศอกนะครับเนาะ <laughs> สมัยก่อนกับซีหยกจอกกี้ยิ้มมาแหละ โอ้ยผู้ใดจับขาซีหยกนี่แพ้นอกหมด เคยเบิ่งมาว่า เอา รอจังหวะ รอจังหวะและโอกาสนะนักชกทั้งคู่เอาจ้วงด้วยมัดขวาบ่ถือ สำหรับเลื่อน คู่นี้จับตาดูให้ดีนะครับนี่เป็นการน็อกที่โหดพอประมาณ เนี่ยเอาเตะขาแล้วเลี่ยน ล่องเบิ้งตัว นักชกประดันสวยเรยของกัมพูชานะครับเฮ้อไม่ยัง เตะถือกระจับตีโอ้โห ก้านคอพี่น้องเออ เอาไม่ทันได้ตั้งหลักจะพากเลยเตะกันแล้ว ดังบึ้มด้วยพี่น้องโอ้ยเข้าแต้หูหรือก้านคอไม่รู้ว่าหันนะ โอ้โห เอาโดนเต็มๆเนาะครับเนาะโอ้ยสลบกลางอากาศนั่นแหละ เอาบัดนี้มาเบิ่งภาพซ่าว่าถึกแนวใดสันดี เอาโดนหัวหรือก้านคอเอาเนี่ย โอ้โห เอาสองแรงบวกนะครับเนาะ เอาจะมาต่อยหมัดนั่นแหละก็เตะสวนเข้าไปนะโอ้ยโดนก้านคอเต็มๆดังป้งล่างบัดนึง เอาเนี่ย ยังไม่ฟื้นนะ สำหรับคู่ต่อมานะครับก็เป็นอาจารย์ประวิทย์ อ.พิริยะภิญโญคือเก่านะ ชกกับนักชกกัมพูเจียเหมือนเดิมนะครับนะเลี้ยงไซปิกนะครับนะสำหรับการชกในครั้งนั้นประวิทย์ อ.พิริยะภิญโญนะครับหรืออาจารย์ประวิทย์เนี่ยก็ยังอยู่ในวัยที่ยังไม่หมดไฟนะโดยการชกเกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เอา ลองเบิ่งคู่นี่บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง เอาหลังจากที่บอกรายละเอียดไว้เป็นภาษาไทยแล้วก็ต่อไปกับหวย จวดโลดบัดนี้ อ่าสำหรับนักชกกัมพูชาคนนี้ก็บ่ธรรมดาเด้ครับนี่เอาเพราะว่าชนะมวยไทยหลายคนนะพวกนะเอาเบิ่งลีลาเห็นบ่ เคลียร์ขานั่นแหล้ว มื้อนี้สิสอนเซิงประวิตรพะนะเพิ่นว่า พวนเห็นว่าเตะโอ้โห เตะได้เป็นธรรมชาตินะครับ เอาสำหรับยกแรกก็ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่นะครับเนาะเอาพวนเห็นว่า ประวิตรศักดิ์เมืองแกรงนะฮะอีกค่ายหนึ่งหรือประวิตรอภิริยภิญโญ ไม่ธรรมดานะนี่จอมบ้าดีเดือดนี่ผู้พิชิตความเจ็บปวด โอ้ย ไปต่อยกับพม่ากันสิธรรมดาที่หัวโขกไหมเนาะโขกมวยพม่านี่หัวหมุนมาหลายคนแล้ววันเถาะ เอานั่น เอายกแรกกับพ่ท่านมีอะไรนะครับเนาะเอา ก็ดูชั้นดูเชิงกันก้อนวันเถาะ หาปองเอี่ยมมองเขาถ้ำนั่นแหละ เอาคนเขมรเบิ้งมวยนี่เฮ็ดนาโซโล่จังไดบุเนาะ <laughs> บ่มีเดิมพันติคือเบิ้งซื่อๆ เฮ้อ เอาถ้าประเทศไทยเนี่ยก็ซี่ไปซี่มาดิ เอาเตะขัวทักทายเบาๆนะครับเอา นั่น ยอกยอกแยกแยก เอาในช่วงปลายยกแรกว่าเป็นยังไงนะครับเนาะเอาต้อยเข้าไปกัมพูชานี่เว้ย จะลุ้นคะแนนไม่ได้นะ เพราะเราต้องชนะขาดจริงๆถึงจะชนะเขาได้นะ เอา เบิ่งไปเบิ่งมากับ ผู้ใดล่ะเป็นกัมพูชาผู้ใดล่ะเป็นไทย เอากัมพูชานะกางเกงสีแดงนะครับเนาะ นักชกกัมพูชา เลี้ยงไซเป็ก เอานั่นเอละแน่ลงไปจักน้อย สำหรับนักชกไทยกับกางเกงสีน้ำเงินเท่านั้น เอามาถึงปลายยกแรกเอายกแรกนี่อาจจะไม่มีอะไรนะ แต่จับตาดูให้ดีคู่นี้ โอ้โห โอ้ยบ่อยากบอกให้ฟังว่า เอาเสียงระฆังดังเมดยกเนาะครับเนาะ เอาเมดยกแรกแล้วก็ต่อไปยกสองเลยวันเถอะ บ่ต้องพักโดน เอานั่นเตะขวาแล้วเอาเริ่มเอาแล้วเดี๋ยววันนี้ประวิตรประวิตรต่อยเข้าลำตัวเฮ้อผิดสังเกตแล้ววันนี้เฮ้อเอาโดนอีกแล้ว <laughs> เอาหน้าลาเลยนะครับเนาะหน้าลาแล้วเอานั่นเอานั่นโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมยกหนึ่งกับยกสองไม่เหมือนกัน เริ่มตีแล้วเอาตัดซ้ายเข้าลำตัวประวิตรเหมือนกันนะครับเนาะ สำหรับนักชกกัมพูเชียเอานั่นเตะเขาดุกสวงแล้วโอ้โหดังโป้งล่างมาหนึ่งเอาว่าจังไหนว่าจังไหนมัดกับเตะนั่นแหละเอานั่น เอาลองดูลองดูนะโอ้โหจอมอึดนะครับประวิตรนี่เอาต่อยพม่ามาแล้วหลายคน เอานกพม่าเนาะ พอยกสองออกมาถือกมัดเนี่ยมีสะดุ้งคือกันมันเถาะกัมพูชาเอานั่นเห็นบ่ <laughs> เอาฮุกซ้ายข้อลำตัวนะครับเนาะเนี่ย เอาลองดู เอาตะขาดเชือกกระลุยมาตลอดชีวิตเนาะภาษาอย่างกับน่วมมันตัว ว่ายังไงเรียงมีอะไรมาตอบโต้เอาเตะซ้ายเขาวักแอวนะครับ เอาประวิตรหาช่องว่างและโอกาสนั่นแล้ว ลองบางทีเอาจับขาตัวโอ้โหเตะเข่าหัวไหลเอาเซตามแข้งนะครับเนาะโอ้โห ดังบึ้มโดยสำคัญเอาว่ายังไงว่ายังไงโอ้ยแอแล้วเนี่ยวะโอ้โหกระเด็นตามแข้งเหมือนกันนะเอาลองบางทีอาวุธหนักเหลือเกินโอ้ยก้านคอก้านคอสองดอกเอาเอาร่วงไม่ร่วงลงไม่ลงกันแล้วโอ้โหทนจังเอาว่าจังได้กัมพูเจีย เออ เอาตาตูบแล้วใจให้แล้วเอานั่นต่อยเขาลำตัว เอาต่อยเขาลำตัวอีกครั้งแล้วโอ้ยดังตุบเลยพี่น้องเอาสวนเหมือนกันสวนคือกันโอ้โห เอาเตะเขาใต้จักรแรนะครับนะเอาเซ่ตามแข้งมาเลยมันเถอะ เอา เอาแท่งเขาโอ้โห โอ้เตะละดอกนะพี่น้องเอ้ยสะเทียนเลียนลั่นนะนะเอาเสียงดังสะเทียนไปทางเวทีมันเถอะเอานั่นนะเตะขาเราเอแล้วแน่บ่เออคือส่งเป็นเดียงเดียงเออ เอา อุ้ยใส่แต่ละบาทนี่แม้ว่าคักมาแน่แต่เอานั่นนะ โอ้ยเอแล้วแน่ทนตัว ลองเบิ่งตีกับประวิตรนะเอานั่นน่ะตีเขาลำตัวโอ้โห เฮ้อจุกเราตีเฮ้อ อย่าตีคอยคักหลายพะนะ เอา ลองดูลองดูเตะขาเราเฮ้อเอามีอาการแล้ว เอานั่นน่ะ เอานั่นน่ะ โอ้พวดนะพวดนะโอ้ยเบิ้ลแข้งแล้วเอาโอ้โห ติดกันเนาะครับเนาะเอา อุ้ยเบิ้งหน้าตานี่แหละครับเป็นตาย่านให้ประวิตรซักเมี่ยงแกงนั่นแหละ เอาหรือประวิตรอภิริยะภิญโญนะครับเอาจับขาแล้วเอาโยนเขาโอ้โหดังโป้งล่างเหมือนพี่น้องเอาเข้าดูกช่วงเต็มๆนะเขาลูกเมื่อกี้เนี่ย เอากัมพูเจียนะถึงขั้นปิดตาเลยนะเมื่อกี้นะ ต่อยแรงเหลือเกินโอ้ โห เอาลูกนี้ขาหักนะครับนะเนี่ยถึงขั้นขาหักเลยวันเถาะอ้าวเนี่ยโอ้โห เตะแรงเหลือเกินนะ เอาเนี่ยเตะต้นขาจนขาหักนะเอา เอาสมัยก่อนมวยไทยก็มีเหมือนกันนะเตะขาหักเนี่ยตรงต้นขาเนี่ย สวัยน้อยดาวแปดริ้วกับแม่โขงสบริการนะ อ๋อโอ้โหทรมานดีครับเนี่ย เว้ยไผ่บ่เสียก็ร้องขาหักมึงเปียง มัน เอาในตอนนี้คุณหมอกับพี่เลี้ยงก็ได้ขึ้นมาดูอาการมันเถอะนะ โอ้โห หามึงเอ้ยกูเสียเดิมพันพะนะผู้สาวว่าเอานี่คือภาพช้านะครับเนี่ยจับขาไว้นะ อ๋อเอาครั้งแรกเนี่ยโยนเข่านะ ตีเข้าใส่ดุกสวงก้อนมันเถอะเอาครั้งแรกนะ เอานี่ต่อไป นี่ครั้งต่อไปเนี่ย เอาเตะซ้ายเอาถีบซ้ายมา จับขาไว้เนี่ย ดู ดูนี่โอ้โห อีพ่ออีแม่เอ้ย ดังบึ้มโลดพี่น้องเอ้ยสิไปเหลือเด้อขาคนแม่เนาะ ในประวัติเขาก็บอกว่า broken leg เนาะครับ ก็บ่ได้นำไปเบิ่งอยู่โรงพยาบาลดอกแต่ว่าอ่านเขา อะไรก็แปลวันเถาะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ